Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ วันนี้มาเจอกันในลุคแบบเวอร์วังสุด
เปรียบเสมือนไอดอลกำลังจะแบบขึ้นเวทีที่ M Countdown ใดๆ
เพราะวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าเป็น K-Idol Makeup Look เป็นลุคที่แบบแต่งออกมาแล้วสดใสมาก และที่สำคัญก็คือต่อให้คุณจะไม่ได้ไปขึ้น stage ที่ไหนนะคะ แต่ลุคนี้เป็นลุคที่แต่งถ่ายรูปสวยมาก เผื่อใครแบบอยู่บ้านอยากจะสร้างคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็มาแต่งลุคนี้กันได้ ก็ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไง หรือใช้แต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเราจะมาลงเป็น Tone Up Sun Base ก่อนนะคะ เพื่อปรับให้ใบหน้าดูสว่างขึ้นมา1กลุ่มนะคะ น่าจะได้ดูไม่หมองด้วย แล้วตัวนี้เขาก็มี SPF ด้วยนะคะ ก็จะช่วยกันแดดไปในตัวสำหรับรองพื้นนะคะ เราเลือกมาเป็น Airbrush Flawless ของ Charlotte Tilbury ตัวนี้จะมีความปกปิดอยู่ที่ประมาณ medium to full coverage นะคะ พอลุคไอดอลเขาก็จะต้องแบบผิวเนียนสุด อันนี้เราก็จะลงไป1 layer ทั่วหน้าก่อน อันนี้พอเราเกลี่ยรองพื้นไปทั่วหน้าแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงรองพื้นเนี่ยแหละ มาตบเบาๆให้รองพื้นเข้าผิว แล้วก็เผื่อว่ามีตรงไหนที่มีรอยแปรงด้วยนะคะ ก็ใช้อันนี้ช่วย blend ไปด้วยเลย คราวนี้กลบพวกรอยสิวนะคะ เราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่สีพอดีกับผิว กับแปรงหัวแบนๆเล็กๆนะคะ มากลบสิวก่อนก็ใช้เป็นวิธี tap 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 เอา เราแนะนำว่าขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นครีมคอนซีลเลอร์จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างหนาแล้วก็หนึบทำให้มีการปกปิดที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เนื้อติดผิวดีด้วย คราวนี้เราก็ใช้แปรงที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ มาลงบริเวณข้างจมูก สำหรับใต้ตานะคะ เราจะมาใช้คอนซีลเลอร์ที่สีสว่างขึ้นมาหน่อย อันนี้เราใช้เป็นของ Glossier นะคะ แล้วก็มาผสมกับรองพื้นที่หลังมือนิดนึง อันนี้เราเลือกเป็นสีที่สว่างขึ้นมานิดนึง เพราะว่าอยากจะให้หน้ามันดู bright ขึ้น แล้วก็เป็นการเพิ่มมิติให้กับหน้าด้วยนะคะ จริงๆ K-Idol Makeup อะพวกมิติเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเวลาเขาอยู่บน stage อะมันจะมีแบบแสงไฟสปอตไลท์หรือว่าแสงแฟลชจากกล้องเงี้ย ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าสีเท่ากันหมดอะในกล้องมันจะออกมาดูแฟลตมากๆ เพราะฉะนั้นพวกเงาไฮไลท์อะไรเงี้ยความเข้มความสว่างก็คือต้องมีความชัดเจนนิดนึง จริงๆ makeup look นี้เนี่ยสามารถไป apply กับคนที่อยากจะถ่ายรูปลง IG ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบไปขึ้นแสดงที่ไหนเผื่อใครอยากจะไปดินเนอร์ปาร์ตี้ถ่ายรูปปังๆลง IG เงี้ยก็เอาเทคนิคเหล่านี้ไป adapt ใช้ได้ แต่ตัวคอนซีลเลอร์เงี้ยเราก็ต้องอย่าเลือกสีที่มันสว่างไปนะคะ เพราะถ้ามันสว่างมากเกินอ่ะมันจะเป็นเหมือนแพนด้าแต่แบบเป็นขอบตาขาวอ่ะแล้วก็ด้วยสีที่ติดอยู่ที่แปรงนะคะ เราจะมาลงกลางหน้าผากด้วยนิดนึง อย่างที่บอกเนาะเป็นการไฮไลท์ใบหน้าไปในตัว แล้วก็คางนะคะ สันจมูกเล็กน้อย ต่อไป bronzer นะคะ เราจะใช้เป็นของเมลินดา อันนี้เราจะใช้เป็นสีกลางผสมสีอ่อนนะคะ การลง bronzer นี้จะไม่ใช่การเน้นโครงหน้า เน้นโหนกแก้มกระดูกอะไรนะคะ อันนี้คือเหมือนแรเงาใบหน้า ให้มันดูมีมิติ แล้วเราก็จะลงตรงนี้เยอะนิดนึง น่าจะได้ดูเล็กลงนะคะ อันนี้ตอนเราลงเราแบบจับแปรงที่ปลายด้ามเลยนะคะ เราไม่อยากให้แรงที่กดอ่ะมันเยอะไป ไม่งั้นเดี๋ยว bronzer มันจะเป็นปื้นๆหรือเป็นก้อนที่หน้า บางทีมันจะทำให้หน้าดูหมองดูเปื้อนด้วย แล้วอันนี้เราก็blend connect มาถึงหูเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะดูแบบแบ่งเขตกันชัดเจนอะว่า เอ้ยหน้าตรงนี้แบบสีเข้มแล้วหูขาวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะคราวนี้กับแปรงหัวเล็กนะคะ เราจะแตะสีอ่อน แล้วก็มา contour จมูก contour นี้ก็ต้องชัดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นถ่ายรูปเปิดแฟลชมาเดี๋ยวจมูกหาย อันนี้เราก็จะเน้นที่ปลายจมูกเยอะนิดนึงนะคะ จมูกจะได้ดูแบบเป็นทรงเล็กๆ แล้วจากด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็จะ blend ให้ connect ไปกับเปลือกตาด้วย จมูกจะได้ไม่แยกดูเป็นแท่งๆนะคะ ปัดแก้มเราจะมาใช้เป็น palette นี้ของ Dasique นะคะ ก็จะมีความแบบชมพู cool tone หน่อย เราจะใช้เป็นสีอ่อนก่อนนะคะ เอามาลงที่ Apple Cheeks ก่อน blush สไตล์ K-Idol อ่ะเขาก็จะเน้นลงที่หน้าแก้มนะคะ ให้ลุคแบบดูน่ารักดูเด็กอะไรเงี้ย แล้วอันนี้สีที่ติดอยู่ที่แปรงนะคะ เราก็จะแอบมาเซตใต้ตาด้วยนิดนึง คราวนี้เราจะมาใช้เป็นสีม่วงนะคะ เอามาลงเพิ่มตรงหน้าแก้ม เพราะว่าหน้าเราบริเวณตรงนี้มันจะแอบมีความแบบบุ๋มลงไปนิดนึงอะแล้วก็เลยใช้สีม่วงมาลงให้หน้ามันดู bright ขึ้น ตรงนี้ดูเต็มขึ้น แต่เราแบบลงอ่อนมากเลยนะ เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวโฟกัสมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็กลับมาที่สีชมพูอ่อนนะคะ เอามาลงตรงจมูกด้วย เราลงตรงกลางจมูกอย่างเงี้ย มันจะช่วยตัดให้หน้า middle face ตรงเนี้ยดูสั้นลง แต่ถ้าใครที่บริเวณเนี้ยดูแคบอยู่แล้วแล้วอยากจะทำให้หน้าดูยาวขึ้นนะคะ ให้ไปลงที่ปลายจมูกแทนนะ แต่นี้หน้าเราเป็นทรงยาวอยู่แล้ว เราก็เลยจะแบบตัดให้มันดูสั้นนิดนึง แล้วลุคมันจะได้ยิ่งดูเด็กลงด้วย คราวนี้นะคะแม้กระทั่ง blush on ก็ต้องมีมิตินะ อันนี้เราจะมาแตะสีชมพูเข้มเพิ่ม แล้วก็ลงเป็นวงเล็ก ๆ ไปที่กลางแก้มนะคะ เหมือนให้ขอบขอบเป็นสีอ่อนๆเงี้ย แล้วก็ตรงกลางสุดอะเป็นสีเข้มสุด แล้วอันนี้คือเราใช้แปรงที่เล็กลงด้วยนะ ถ้าเทียบกับแปรงก่อนหน้าที่เราใช้อะถ้า keep ให้ตรงนี้แบบเป็นวงเล็กสุดจริงๆ แล้วก็ลงกลางจมูกนิดนึงนะคะ คราวนี้ก็กลับมาที่แปรงก่อนหน้านะคะ มาวนให้สีอ่อนกับสีเข้มมันกลืนกัน คราวนี้เราจะมาเซตแป้งใต้ตาเพิ่มนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งของ Color Gram ตัวนี้มันจะเป็นแป้งสีชมพู เอามาลงตรงใต้ตา แล้วก็หน้าแก้มนิดหน่อย เติมให้หน้ามันดู bright ขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอานี้มาเซตตรงกลางหน้าผากด้วยนะคะ แล้วก็คาง แล้วก็เซตตรง smile line ด้วยนิดนึง ไม่ให้ตรงนี้มันดูเป็นร่องๆอะเนาะ ใช้สีที่สว่างขึ้นมานิดหน่อยมาเซตมันก็จะช่วยให้ตรงนี้มันดูเต็มขึ้นสำหรับคิ้วเราจะมาใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Benefit นะคะ เมคอัพสไตล์เกาหลีอะคือคิ้วเขาจะแบบฟุ้งๆก็จริง แต่ว่าพอเป็น K-Idol อะคิ้วก็ต้องมีความคมอยู่นะ เห็นชัดอะไรเงี้ย พอคิ้วเป็นสิ่งที่แบบบางทีเจอแสงจ้ามากๆก็คือคิ้วหายจ้า อันนี้เราลากฐานมาถึงด้านหน้าเลยนะคะ ตรงหัวคิ้ว แล้วเราก็ใช้ spoolie blend ไม่งั้นถ้าหัวคิ้วแข็งมันจะดูเป็นปลิง แต่แบบถ้าเราไม่เขียนหัวคิ้วเลยอะเดี๋ยวคิ้วหาย คราวนี้มาสคาร่าคิ้วนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน คือเราต้องย้อมสีขนคิ้วให้มัน match กับสีผมอะอย่างตอนนี้ผมเราตรงนี้มันเป็นแบบน้ำตาลกลางๆ เราก็เลยจะปัดอันนี้ไปด้วยนิดนึง เวลาปัดย้อนสีขนคิ้วนะคะ ให้เราปัดสวนทางกับขนคิ้วก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยปัดกลับที่ คราวนี้สำหรับตาวันนี้เราเลือกมาเป็น palette โทนสีชมพูนะคะ เราจะเริ่มจากลงสีชมพูอ่อนไปทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ จริงๆ การแต่งตาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับรูปตาแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างเราอ่ะเป็นคนที่พื้นที่เปลือกตาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็จะไปเน้นแต่งด้านล่างแทน แต่ถ้าใครที่เป็นคนพื้นที่เปลือกตาเยอะ อันนี้เราก็สนุกเลยแต่งได้เต็มที่ คราวนี้เราจะขยับมาที่สีชมพูอันนี้นะคะ เอามาลงตรงครึ่งล่างของเปลือกตา สีนี้มันก็จะมีความสดใสขึ้นด้วย ต่อไปเราก็จะเพิ่มเป็นสีนี้นะคะ เอามาลงตรงรอยพับเปลือกตาพอดี อันนี้เราจะแตะสีน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นแปรงที่หัวเล็กมากๆ เอามาลงให้ชิดขอบขนตาที่สุด เหมือนเป็นการเพิ่มเงาไปที่โคนขนตาค่ะ ตามันจะได้ดูกลมโตขึ้นด้วย อันนี้กลับมาที่สีชมพูนะคะ เอามาลงตรงขอบตาล่างด้วย ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราจะเน้นแต่งตาตรงนี้ให้มันแบบชัดนิดนึง อันนี้เรา blend ลงมาเยอะนิดนึงนะคะ เผื่อแบบสร้าง aegyo sal ด้วย อันนี้เราเพิ่มสีชมพูอ่อนที่เป็น base ไปด้านล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มสีชมพูเข้มไปที่ปลายหางตา แล้วก็เติมสีน้ำตาลไปด้วยนิดนึงนะคะ ที่ปลายขอบตาล่าง อันนี้เราจะมาเติม shimmer สีชมพูนะคะ ลงไปที่กลางเปลือกตา แล้วก็ใช้นิ้วที่สะอาด blend ตรงขอบๆนิดนึง คราวนี้เราจะมาแตะ shimmer สีสว่างนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึง เราจะมาลงตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบครึ่งวงกลมตรงเนี้ย เหมือนเป็นการหลอกว่าตาเราแบบว่ากลมโตนะ คราวนี้เราจะกลับมาที่ bronzer นะคะ กับแปรงเขียนคิ้ว เอามาสร้างเงาไปที่ Dolly Eye คราวนี้มาเติมถุงใต้ตานะคะ อันนี้เราใช้เป็นดินสอของ Too Cool for School เราเติมไปด้านหน้าแล้วก็เราจะหยุดอยู่ที่ประมาณกลางตานะคะ เลยไปนิดนึงละกันประมาณ2/3ละกัน แล้วก็แตะเป็น shimmer สีสว่างสุดนะคะ เอามาเซตตรง Dolly Eye ที่มันนูนๆนิดนึง คราวนี้อายไลเนอร์เราจะมาใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเจลนะคะ สีน้ำตาล อันนี้เรามากรีดเป็นเส้นบางๆไปที่ปลายหางตานะคะ แล้วเราจะไม่ได้ wing ขึ้นสูงมากนะ เหมือนแค่แบบต่อออกไปให้ตาดูยาวขึ้น แล้วก็ blend มาให้ connect กับโคนขนตา แล้วเราก็จะมาเติมตรงหัวตาตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ตาดูคมขึ้น เวลาอยู่ในกล้องตาจะได้ไม่หาย ต่อไปปัดมาสคาร่านะคะ เราใช้เป็นของ Clio อันนี้เราเน้นปัดไปที่โคนขนตาก่อน แล้วก็ทำมือซิกแซกซิกแซกขึ้น คราวนี้เราใช้เป็น tweezer นะคะ เอามาจับช่อขนตา เดี๋ยวนี้เราจะมาติดขนตาปลอมเพิ่มนะคะ เราจะใช้เป็นแบบนี้นะอันนี้เส้นที่ยาวสุดนะคะ เรามาติดตรงกลางก่อน คือเหมือนตรงเนี้ยยาวสุด แล้วออกไปก็ค่อยๆสั้นลง ติดแบบนี้มันจะทำให้ตาเราดูกลมโตขึ้นนะคะ อันนี้ระหว่างรอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาปัดขนตาล่าง อันนี้เราจะมาเติม wing ที่ตานิดนึงนะคะ เราจะใช้เป็นของ La Glace ด้านสีขาว มาเพิ่ม glitter ไปที่กลางขอบตาล่าง นี่ glitter La Glace เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราแนะนำเลยนะ คือมันเป็น glitter ที่แบบถ่ายรูปใช้แฟลชแล้วยังเห็นอะอันนี้เราก็จะเพิ่มไปตรงกลางเปลือกตาด้วยนิดนึงนะคะ แบบนิดเดียวมากๆ อันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มสีแก้มอีกนิดนึงอะเราใช้เป็นสีอ่อนก่อนนะคะ ลงไปตรง Apple Cheek แล้วเราก็จะลงตรงหน้าผากนิดนึงด้วยนะคะ ให้หน้าดูแบบว่าอมชมสุขภาพดี เสร็จแล้วก็เพิ่มไฮไลท์นะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ มันจะออกเป็นสีแบบแชมเปญอ่อนๆ เรารู้สึกว่ามันจะเข้ากับลุคนี้มาก แล้วก็ลงตรงสันจมูกนะคะ ปลายจมูก แล้วก็หัวตาด้วยนิดนึงสำหรับลิปสติกนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอเขียนขอบปาก เอามาเขียนตรงขอบปากก่อน เผื่อแบบใครที่ขอบปากสีเข้มนะคะ ก็ใช้พวก lip liner เนี่ยแหละมากลบ อันนี้เราก็จะ blend ด้านในนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะลงลิป L'Oreal นะคะ สี 224 ลงเป็น base ไปทั่วริมฝีปากก่อน แล้วก็ใช้แปรงนะคะมา blend ตรงขอบปากนิดนึง คราวนี้เราจะเพิ่มความสดใสด้วยของ Peripera นะคะ เพิ่มไปแค่ตรงกลาง สีนี้ก็คือเกาหลีเกาใจมาก สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือความปากฉ่ำ เราจะมาเติมเป็น La Glace นะคะ สี Teenage Dream เติมไปตรงกลาง แล้วเราก็จะ blend ขึ้นมาถึง Cupid's Bow ด้วยนิดนึงนะคะ ให้ปากดูแบบเจอๆ คราวนี้สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดเพชรเพิ่มนิดนึง อันนี้เดี๋ยวติดเม็ดใหญ่ไปประมาณตรงนี้ก่อนละกัน แล้วก็เพิ่มเม็ดกลางไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือติดมั่วเลยอะ <laughs> ไม่ได้มี reference ใดๆทั้งนั้น และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ มีความแบบเวอร์วังอลังการมาก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ